สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่ หก มกราคม หกแปด นะครับ ก็เป็น อี พี ที่ ห้า แล้วนะครับ ที่มาอัปเดต กล้วย นะครับ ต่อต้นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับที่ผมปลูกมาได้ ห้า เดือน ถ้า <coughs> นับห้าเดือนก็คือ วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม เอ้ย สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกเจ็ด นะครับ แต่ว่าวันนี้เพิ่งมีเวลามาทำคลิปนะครับ อันนี้ ตกเครือก็ได้ประมาณ ห้า หวีครับ ก็ ผมตัดปีละประมาณ สอง อาทิตย์แล้วนะครับ อันนี้เป็นเป็นหน่อนะครับ ก็ใช้ไม้ไผ่ในส่วนนะครับในการค้ำยันนะครับ อันนี้มาดู <coughs> ไปดูที่ในส่วนของ เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ ห้า ห้าเดือนนะครับ แต่สามต้นแรกนี่เป็นหน่อนะครับ ที่ผมสั่งมาปลูกเพิ่ม พอดีมันมีพื้นที่ว่างครับ ก็เลยเอามาปลูกเพิ่มสามหน่อ และส่วนนี้ที่ผมขุด ขุดจอบไว้นะครับทำแปลงไว้ <coughs> ตากดินไว้ก็ประมาณสองอาทิตย์ละ เพื่อจะปลูก หน่อหลังจากที่ผมได้เก็บเกี่ยวผลผลิต กอนี้ออกไปครับ หน่อที่ขึ้น <coughs> ก็ว่าจะมาปลูก ในส่วนที่ผมทำแปลงไว้นะครับ เอามาเพ่งเล็งที่ ต้นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเลยครับ ตั้งแต่แถวที่สิบเก้า นะครับ สิบเก้า แปด เจ็ด หก ห้า ลงไปเรื่อยครับ ก็ห้าเดือนนะครับ ผมก็ใส่ปุ๋ย ตามระยะเวลานะครับ เดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่ สี่เนี่ยผมก็ใส่ ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด นะครับ พอเดือนที่ ห้าครับ เมื่อ ก่อนหยุดปีใหม่ครับ วันที่ยี่สิบเจ็ด ผม มาลงสูตร สิบหก นะครับ สูตรเสมอไว้นะครับ แล้วก็ทำน้ำหยดไว้ให้ต้นกล้วยนะครับ ช่วงนี้มันเข้าสู่ฤดูแล้งครับ ผมซื้อสายยางครับ เวลาหลังเลิกงานก็จะมาเปิดน้ำนะครับ อัดตามร่อง พอดีมันจะมีร่อง ร่องระหว่างโคลนต้นกล้วยครับที่มีอยู่ความห่างประมาณหนึ่งฟุตถึงสองฟุตอ่ะ ก็เปิดน้ำตามร่องไว้เลยนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง หลังจากเลิกงานนะครับ มาเปิดน้ำทิ้งไว้ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยผมฉีดยาฆ่าเชื้อราใบประมาณสามครั้งนะครับ ก็ยังมี ประปรายอยู่ในส่วนของเชื้อรา อันนี้เป็นหนอนนะครับ ผมไม่ได้มาดูบ่อยนะครับ แต่ว่าต้องตัดทิ้ง ใบมันเป็นหนอน หนอน หนอน หนอนกินใบ นะครับ อันนี้ต้นชมพู่ที่ผมปลูกแซมไว้พื้นที่บ้านครับ เผื่อไม่ได้ไม่ได้เก็บกินผลผลิต แล้วก็มีต้น ฝรั่งกิมจูนะครับ ต้นละสี่สิบบาท ซื้อต้นไม้แถวบ้านครับ พวกพริกพวกอะไรผมก็ได้กินไปไปหลายครั้งแล้วครับ แต่ก็ไม่ได้ฉีดยากันเชื้อราอะไรไว้ ในในแปลงในภาพรวมสูงประมาณ สองเมตรนะครับ สูงนี่แบบมากกว่าศีรษะผมแล้วนะครับ ดูฝั่งนี้บ้างนะครับ นะครับ โคนผมก็ปลูกมะเขือไว้นะครับ ก็ได้กินบ้างครับ ก็ไม่ได้งามอะไร ตามธรรมชาติครับมีนงมีหนอน ส่วนเครือนี้ครับผมเพิ่งตัดปีไปเมื่อวานนะครับ อันนี้เป็นหน่อนะครับผมปลูกไว้แรกๆนะครับ อันนี้เพิ่งตัดปีไปครับยังไม่ได้ทำไม้ค้ำยันนะครับ ส่วนส่วนนี้ก็เป็นหน่อนะครับ ปลูกไล่เลี่ยกันนะครับ แต่นี้ต้นต้นหน่อนี่คือเขาแก่กว่านะครับได้ได้ได้แทงปีแล้วทีนี้ในสวนก็ในภาพรวมได้ตกเครือไปสองเครือแล้วนะครับ แล้วผมยังไม่ได้ห่ออะไรนะครับ อันนี้เป็นน้ำว้านะครับ นะครับ ก็มีบ้างนะครับเชื้อรา ครับเดี๋ยวผมต้องเดี๋ยววันนี้ต้องตัดตัดใบทิ้งไปนะครับ อ๋อมะเขือเทศที่ผมปลูกไว้ครับก็มีได้กินบ้างเป็นมะเขือเทศเชอรี่นะครับ เมื่อวานผมก็เก็บไปตำใส่ส้มตำก็อร่อยดีนะครับ ก็มีถั่วฝักยาว นะครับ ได้กินครับทำแกงส้มกินกัน ครับ ส่วนโซนนี้มัน นอกแปลงผมว่า ไม่ค่อยโอเคนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นที่ความชุ่มชื้นของแปลงมากกว่านะครับ แล้วก็ในโซนข้างนอกแปลงเนี่ยค่อนข้างลมที่จะแรงนะครับ ทำให้ใบหักแล้วก็ อันนี้เป็นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อผมว่าตั้งแต่แรกแล้วน้องที่ไม่สมบูรณ์ ผมไปย้อนดู อี พี แรกๆเนี่ย น้องเขาใบไหม้นะครับ พอระยะเวลา สาม สี่ ห้า เดือนเนี่ย ต้นน้องเหมือนน้องเขาจะแคะแกรนชะงักไปนะครับ เดี๋ยวผมพยายามเปิดน้ำให้น้องเขาอยู่นะครับ เมื่อสักครู่ผมก็เอาไตรโคเดอร์มาผสมน้ำ รดโคลนไปนะครับ ทุกต้นนะครับ โซนนี้เป็นโซนหน่อเออโซนโซนเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อครับ สองสามต้นนะโซนนี้เป็นหน่อนะครับต้นนี้หน่อ ในในภาพรวมนะครับ ผมก็มีความพอใจระดับหนึ่งนะครับ ต้น เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อห้าเดือนที่ปลูกไว้นะครับ มีเวลาว่างเท่าที่จะทำได้นะครับ สองสามวันมาดูครั้งหนึ่งครับนี่น้ำที่ผมเปิดทิ้งไว้ตามร่อง ซื้อสายยางมา สิบเมตรนะครับ เมตรละยี่สิบห้าบาท ก็ม้วนหนึ่งก็สองร้อยห้าสิบนะครับ มาดูโซนนี้ครับ ต้นกล้วยนะครับ ติดกับกอไผ่ซางหม่อนที่ผมปลูกไว้ นะครับ น้องเขาจะไม่ค่อยโตนะครับ อันนี้ก็ได้ความรู้อย่างหนึ่งว่าถ้าปลูกใกล้ต้นไผ่เนี่ย จะไม่งามเลยนะครับ เหมือนเขาจะโดนแย่งอาหารไปนะครับ เหมือนทั้งโซนนี้ด้วยนะครับ ที่เป็นเป็นหน่อนะครับ ไม่ขึ้นเลยนะครับชะงักไปเลย ครับ ได้เท่านี้จริงๆนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นมะลิอ่องนะครับเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ อันนี้น่าจะได้หกเดือนเจ็ดเดือนแล้ว นะครับ ก็งามดีนะครับนี่ครับต้นนี้ แต่น้องเขาก็พยายามจะแทงยอดขึ้นอยู่นะครับ ผมไม่มั่นใจว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ส่วนที่ใกล้ต้นไม้นี่คือ จะต้นเล็กแคะกันไปเลยนะครับ สังเกตดูนะครับหนึ่ง สอง สาม แต่ถ้าต้นไหนที่อยู่ฝั่งแดดเนี่ย โซนนู้นนะครับ จะสูงนะครับ โตดีนะครับ ส่วนบ่อผมก็ยังไม่มีเวลามาปูผ้าใบนะครับเดี๋ยว รอให้ว่างๆก่อนนะครับนี่ซากไผ่ที่ผมตัดกิ่งไว้ยัง ไม่ได้เก็บนะครับใบไผ่ผมจะหมกไว้ไม่ใช่งานนะจะไม่เผา นะครับกอไผ่ก็จะตัดไว้ค้ำยัน พยอมต้นนี้โตดีมากเลยสองปีแล้วนะ นี่มะม่วง มะม่วงบ่ายโบกนะครับเป็นมะม่วงกะล่อนทางอีสาน ได้ปีหนึ่งนะครับ มะพร้าวน้ำหอมครับ ทำน้ำหยดไว้เรื่อยๆนะครับ โซนนี้ก็ เป็นหน่อครับโตไม่ค่อยดี น่าจะเป็นที่ดินเนี่ยผมขุดไม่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 ได้เตรียมดินไว้นะครับ หญ้าที่ขึ้นเนี่ยผมก็จะเก็บไว้ทำปุ๋ยหมักต่อนะครับจะไม่ทิ้งนะครับ ก็ วันนี้ อี พี ที่ห้ามาอัปเดตให้ ผู้รู้นะครับแลกเปลี่ยนความความรู้กันในการปลูกกล้วยหอมทองครับเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อห้าเดือนนะครับ แล้วก็ระหว่างร่องเนี่ย ผมก็เอา ฝรั่งมาปลูกไว้นะครับเผื่อได้กินนะครับ พอผม ทิ้งสายยางไว้ แบบนี้ตามโคนครับ อย่างนี้ครับน้ำมันจะไหลตามร่องไปเลยนะครับ มีเวลาแค่สองชั่วโมงหลังเลิกงานแล้วต้องกลับบ้านแล้วนะครับ ก็มีหน่อขึ้นเยอะนะครับผมยังไม่ได้ตัดหน่อทิ้ง ก็กะว่าจะเอาหน่อไปทำพันธุ์ต่อนะครับ จะไปปลูกอีกพื้นที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น พื้นที่อีกอำเภอหนึ่ง นะครับเตรียมดินไว้แล้วนะครับจะเอาหน่อที่นี่ไปไปปลูกในส่วนหนึ่งด้วยนะครับ ในภาพรวมนะครับผมว่าผมก็โอเคนะห้าเดือนผมทำได้เท่านี้เป็นการ ขุดด้วยมือนะครับใช้จอบขุดทำร่องนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยตามระยะเวลานะครับใน YouTube ที่แนะนำจากท่านผู้รู้ต่างๆนะครับใส่ตามระยะเวลาทุกเดือนนะครับ ใส่ขี้วัวด้วยนะครับในส่วนหนึ่งใส่ขี้ไก่ด้วยนะ ตามที่เราจะทำได้นะครับ กล้วยหอมทองห้าเดือนครับ ผมว่าผมก็โอเคระดับหนึ่งครับทำได้เท่านี้นะครับ จะพยายามไม่ปล่อยให้พื้นที่มันว่างครับมี อะไรที่ปลูกแซมก็จะปลูกแซมลงไปนะครับอย่างมะเขือเทศเนี่ยผมได้ตำส้มละ อันนี้ชมพู่พันธุ์ ทับทิมจันทร์นะครับซื้อมาต้นละ แปดสิบนะครับ อันนี้มาดูอะโวคาโดครับที่ผมสั่งมานะครับ อันนี้จำไม่ได้ว่าพันธุ์อะไรแต่ว่าเชือกฟางสี เหลือง น่าจะเป็นบัคคาเนียนะครับปลูกไว้นะครับ ซื้อมาต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทรวมค่าส่งนะครับนี่ปลูกได้สองอาทิตย์ละ แล้วก็ทำน้ำหยดไว้นะครับห่างกันนี่ผมปลูกไว้ สั่งมาสี่ต้นนะครับ ห่างกันประมาณ สี่เมตรนะครับ ระยะห่างครับ อันนี้ถั่วที่ผมเล่าให้ฟังว่าถั่วทำค้างไว้ ไม่ได้ฉีดยานะครับ มีเพลี้ยบ้าง เพลี้ยผมก็กำจัดโดยการใช้มดแดงครับ มาเคาะๆใส่ นะครับ อันนี้ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ในภาพรวมผมก็โอเคนะครับ อันนี้มะละกอ เอ่อ มะละกอเป็น พันธุ์ อะไรนะ กินกินโซ่ครับ อืม มะละกอพันธุ์ เอ๊ะอะไรนะ นั่นแหละครับ มันก็หวานดี ไปกินช่วงช่วงปีใหม่เอาไปสองสามลูกนะครับ อันนี้อะโวคาโดครับ ปลูกได้ปีนึงละ แต่โตช้านะครับ ตอนนี้เพิ่งมีเวลากลับมาดูแลมันนะครับ อันนี้ต้นพริกเนื้อเยื่อครับ ต้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ สามต้นนี้อ่ะสามต้นนี้พริกเนื้อเยื่อครับ จะโตช้าเพราะว่ามันอยู่ใต้ร่มเงาต้นไม้อื่นนะครับ จะไม่เหมือนในแปลง ต้นนี้ผมเข้าใจว่าอยู่ในแปลงก็จริงแต่ว่าใกล้ไม้ต้นไม้ใหญ่นะครับ ต้นมะม่วงมันก็เลย โดนแย่งอาหารไป ต้นมะม่วงนี่เป็น เขียวเสวยนะครับ ผมก็โอเคระดับหนึ่งนะครับ ผมว่าไม่ขี้เหร่สำหรับผม นะครับ อันนี้ส้มโอก็ได้ ปีครึ่งละนะครับน่าจะเป็น ส้มโอพื้นเพทางกาญจนบุรีนี่นะครับทางนครปฐม ก็ ส่วนเครือกล้วยที่ตกนี้ผมยังไม่ได้ห่อนะครับ ยังยังนั่งคิดนอนคิดว่าจะเอาอะไรห่อดีนะครับ ระหว่างฟอยล์หรือว่าเอาเป็น ถุงพลาสติก หรือว่าเป็นถุงผ้าดีนะครับ ก็มาดูสวนเรื่อยๆครับ มาวันเว้นวันบ้างนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ อี พี ที่ห้า ก็อัปเดตให้กับ ท่านผู้รู้และเพื่อนๆที่ที่ดูอยู่ในช่วงนี้ก่อนนะครับ ส่วน อี พี ที่หกนะครับ คาดว่าผมจะเปลี่ยนสูตรปุ๋ยละเพราะที่หกน่าจะเป็นสูตร ท้ายสูงนะครับ เพื่อสะสมอาหารนะครับ เดือนที่หกน่าจะ อัปเดตให้เพื่อนๆนะผู้ติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยว อี พี นี้ผมไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้า พี่ๆเพื่อนๆนะครับ หรือว่าผู้ที่ติดตาม มีอะไรแนะนำก็ลงใน YouTube ได้เลยนะครับ ใต้คอมเมนต์ ผมพร้อม เอาไป ทำตามที่จะไม่ แปลงกล้วยหอมทองผมเนี่ยพัฒนาขึ้นนะครับ อยากอยากได้คำแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ว่าต้องแก้ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ